อันนี้จะทำการแข่งขัน วิ่ง สองร้อย เมตรชายอายุไม่เกิน สิบห้า ปีนะครับกำลังจะปล่อยตัวนะครับ มาแล้วนะครับ
ปล่อยตัวออกมาแล้วครับ สองร้อย เมตรชาย สิบห้า ปีรอบคัดเลือกพวกที่หนึ่ง
กำลังเข้ามาแล้วนะครับ ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ โดโด้ได้ที่ห้านะครับ อันดับสุดท้ายโอเคครับหาประสบการณ์ไป
ระยะ สองร้อย เมตรก็ประมาณ
โอเคครับ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วินาที
ก็สุดท้ายเหมือนเดิมครับ
ไม่เป็นไร
ว่า ไม่เคยวิ่งระยะสั้นครับ ก็ครั้งแรกที่วิ่งระยะสั้น อ่าระยะทางสองร้อยเมตรครับ
ก็ยังเหนื่อยอยู่
ใช่ครับ
สปีดเต็มๆใช่ไหมครับ
ครับ
รอบคัดเลือกนะครับไม่ผ่านรอบคัดเลือก
โอ้ดูแล้วมีแต่พี่
มีแล้ว
ตัวโตๆครับ
มีแต่รุ่นอายุสิบห้าปีนะครับโดโด้ก็สิบสามนะครับ
ใช่ครับ
รุ่นนี้คือรุ่นสองร้อยเมตรไม่เกินสิบห้าปี
เดี๋ยวคนตัวใหญ่ๆขายาวๆครับ
โอเคครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ของตัวเองไป
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ